ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต
เสาร์ที่สองของเดือนมกรารู้ไหมว่าสำคัญ
ตลาดสดมิตรภาพปากช่องโดยคุณคมคิดลิ้มปัญญาเลิศและ
อย่างไร
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ดีเจซอสดำพร้อมด้วยคุณมดตะหน่อย
ใคร รู้ช่วยตอบได้ไหม
สายฟ้าเรดิโอ และท่านผู้มีอุปการะคุณอีกหลายๆท่านร่วมสนับสนุนกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ
วัน อะไร คิดดู
วันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันเด็กปีนี้น้องๆเด็กๆมารับขนมและของขวัญกันได้เลยที่หน้าตลาดสดมิตรภาพฟรี
คือวัน เด็กที่สำคัญต่อตัวเรา มีอะไรให้ทำมากมา
และพบศิลปินรับเชิญ เชนชานนท์
ย
มองยอดไผ่เอ็นไว้อยู่ชายคลอง ฟังเสียงกบมันร้อง ระงมเมื่อฝนโปรยมา
มาร่วมสนุกกันนะครับ เริ่มงานตั้งแต่เวลา
ให้พ่อแม่รู้
สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไป
ไป
ที่หน้าตลาดสดมิตรภาพปากช่องร่วมสนับสนุนกิจกรรมติดต่อดีเจหนิงตลาดสดโทร
เราโตใหญ่ จะ ได้เป็นคน
ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด ห้า เก้า ห้างานวันเด็กปีนี้
ยึด มั่นใน
น้องๆอย่าพลาดนะครับ
ชาติ รับผิดชอบมีระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรมความดี